เดี๋ยวเราปักธงให้เขารู้ก่อนว่าเฮ้ยเรามีปักธงเด้อโอเค นี่ไง นี่ไงไฮไลท์แบบ เอฟ เอฟ ไปทุกคนได้มาคิวแล้วทุกคน
สำหรับใครที่มีปัญหานะครับว่าพี่ทำไมคลิปไม่แจ้งเตือนเลยนะครับรบกวนทุกคนนะครับกดยกเลิกติดตามนะฮะแล้วก็กดติดตามใหม่อีกครั้งนะครับแล้วกดกระดิ่งนะฮะแล้วเลือกกระดิ่งเป็นทั้งหมดนะครับแค่นี้ทุกคนก็จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปแล้วนะครับผม
ขอขอก้าวสวัสดีชาว Free Fire ทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Makkut อีก เช่นเคยนะทุกคน <laughs> วันนี้ผมก็จะมาทำอะไรดีทุกคนทุกคนอยากให้ผมเอ้ยด้านหน้ารู้สึกเหมือนจะมีคนเดี๋ยวผมค่อยบอกคอนเทนต์ละกันนะ <laughs> ขอเล่นไปก่อนทุกคนก็น่าจะรู้จาก ชุดแล้วโอเคโดนด้วย <laughs> วันนี้ผมจะมาปลอมตัวเป็นสายฟรีอ้าว <laughs> กระเป๋ามันไม่สายฟรีแล้วทุกคนเออแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะ นี่ไงปลอมตัวเป็นสายฟรีปักธงนั่นเองนะฮะทุกคนมาเดี๋ยวผมขอโอ้โหด้านหน้า นี่ไงสาม ตัวที่สี่ โอเคซ้ำก่อน ออกมาอยู่ที่รั้วเขาออกมาไหมเอ่ย เอ้ยแล้วใคร ไม่ตายทุกคนแป๊บนึง โอเคมา นี่ไงของใครไม่รู้ <laughs> เราขอลาดไปก่อนละกันไม่รู้ของใครนะทุกคนไปโหด้านหน้าดูเหมือนว่าจะมีผู้คนมาทำอะไรกันอยู่แล้วใครมันมานอนแป๊บนึงทุกคน เดี๋ยวเราแอบก่อน นี่ไง <laughs> กดตัวไปก่อนละกันทุกคนเพื่อความปลอดภัยนะเดี๋ยวเราจะมาแอบให้เขาอุ๊ยเรา นี่ไงใครมันลงมาอีกเดี๋ยวโคตรโคตรเยอะเลยออกมาโอ้ย่าด้วย ย่าว่ะ นี่ไงย่าหรือยังไง <laughs> ย่าก็ล่วงไปสิย่าโอเคพันยาก่อนทำไมรู้สึกว่าคนจะเดือดเดือดนะทุกคนแบบนี้อ้าว น่าจะเป็นตัวแรก โอเคตัวที่สามแล้วก็ตัวที่สองอยู่ตรงด้านซ้ายเราโอเคครบเดี๋ยวเราซ้ำตัวที่สองที่ยิงเมื่อกี้ก่อนใช่ไหมทุกคน ตัวที่สองไหม ถูกนะโอเคถูก <laughs> ผมก็จำไม่ได้แล้วเพราะมันหลายคนเกินนะทุกคนตอนนี้เราลงมาแค่เมืองเดียวก็ได้มาสี่สิบสามไม่ใช่สิได้มาเจ็ดคิวแล้วคน อุ้ย โห นี่ไง ลากหัว ลากหัวเป็นวัยรุ่นเอฟ <laughs> ได้มาแปดคิวแล้วทุกคนยังพูดไม่ทันขาดคำเลยคนก็โผล่มาเพิ่มแล้วทุกคนเรายังไม่ได้ปักธงเลยไม่ค่อยได้ act เลยนะถ้าเกิดคนมาเป็นตี้นะเดี๋ยวเราแบบค่อย act แบบมีคนสองคนละกันเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าผมจะลงตอนไหนอีกนะทุกคนเพราะว่าปกติผมชอบเป็นคนดองคลิปมากๆแล้วแบบขี้เกียจ นี่ไงเดี๋ยวคลิปนี้เราจะแบบเล่นแบบไม่ตัดเลยละกันแบบไม่ตัดช็อตอุ๊ย นี่ไงไฮไลท์แบบ เอฟ เอฟ ไปทุกคนได้มาสิบ kill แล้วทุกคนกับคนอีกสี่สิบคนเป็นผมคนเดียวหรือเปล่าเนี่ยที่ยิง kill เนี่ยทำไมรู้สึกว่าเหมือนมันจะแบบ balance กันเกินไปสี่สิบบวกสิบก็เป็นห้าสิบ สามสิบเก้าแล้วทุกคนเออผมลืมว่ามันมีที่ชุบนี่หว่า <laughs> คนมันก็เลยมากองที่ผมนะเพราะมันมีที่ชุบนั่นเองเดี๋ยวก็มีคนเกิดมาใหม่ละ ดูเหมือนว่าตรงพีคจะไม่มีคนเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะขับรถกลับลงไปที่เดิมดีกว่า <laughs> แล้วทำไมเสียงรถมันไม่มีเนี่ยผมงงกับการอัปเดตเกมมากนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเลยทุกคนแบบลงมาอัดคลิปเสร็จแล้วก็จบออกเกมอะไรประมาณนี้ <laughs> วอร์มก็มีมีเอ้ย เหมือนผมจะเห็นใครไม่รู้ไปอยู่ข้างล่าง ออกมาเพื่อน นี่ไงยิงแบบชิวๆแล้วก็พันยาเดี๋ยวเราปักธงดีกว่าปักธง นี่เป็นไงหล่อเท่เลยแบบชุดแบบโคตรสายฟรีแต่มีปักธง <laughs> แต่มันไม่เนียนตรงกระเป๋ากับพวกอุปกรณ์นี่แหละทุกคนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเก็บของแล้วก็ไปหายิงคนกันต่อนะฮะ ผมไม่รู้ว่าการปลอมตัวเป็นไก่หรือว่าสายฟรีเนี่ยมันเนียนหรือเปล่าเพราะผมลืมเอากระเป๋าออกนะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรเล่นมาแบบได้คิวเยอะแล้วนะเป้าหมายเราคือการทำยี่สิบคิวนั่นเองไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าเอ้ยด้านหน้า ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นมือใหม่นะทุกคน โอเคไปแอบก่อนไปแอบก่อนน้องด้านหน้ารู้สึกว่าจะมีเพื่อนเขาอยู่ หรือไม่ใช่เพื่อนทุกคน โหชัดเลยทุกคน <laughs> เขาไม่ใช่เพื่อนกันเดี๋ยวเราขอลาดก่อนโอเค ไปสวรรค์ไปดีนะน้องมาเดี๋ยวเราจะล้างแค้นให้น้องเขาเองนะทุกคนสำหรับน้องเสื้อม่วง โอ้โหนู่นไงทุกคนเขาหนีผมไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะตามล่าเขาเข้าไปในโรงงานกันนะทุกคนไม่รู้ว่าเขามีเพื่อนอีกหรือเปล่านะนั่นไงทุกคนเขาวิ่งไปแล้ว โอเคเข้าหัวไปหนึ่งไม่รู้ว่า damage เป็นตัวหรือหัวนะทุกคน มาโอ้โหนี่ไงเพื่อนเขาทุกคนโอเคเราก็น่าจะได้เป็นสิบสี่ kill นะถ้าเรายิงเพื่อนเขาได้ทุกคน นู่นไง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 ชุดม่วงชุดม่วงใช่ไหมใช่ด้วยทุกคน <laughs> เขาไปชุบกันมาเหรอทุกคนไม่รู้นะแต่เป็นชุดม่วงด้วยทุกคนเดี๋ยวเราปักธงให้เขารู้ก่อนว่าเฮ้ยเรามีปักธงเด้อโอเค เดี๋ยวเราจะใช้มีดละกันไม่รู้ว่า เอ้า โดนหัวใจทุกคนเป็นไปรุ่นเอฟเอฟเลยล้านวิวนะทุกคนคลิปนี้ <laughs> ไปตัดลง TikTok ละเกิดแน่ทุกคนช็อตนี้อ่ะคือแบบเหมือนกับโปเลยอือคนแบบเด็กน้อยร้องโปเต็มเลย นี่ไงซ้ำให้ด้วยกับมีดเป็นไงก็ได้มาสิบสี่ kill กับคนที่เหลืออีกยี่สิบแปดคนแล้วทุกคนเป้าหมายเราน่าจะบรรลุได้สำเร็จนะทุกคนสำหรับการทำยี่สิบ kill ด้านหน้าเราดูเหมือนว่าจะมีคนกำลังไปโรงพยาบาลนะทุกคน โอ้โหแล้วหลายตัวด้วย เขาแอบว่ะมีหัวโพหัวโปร โอ้โหปลอดภัยไว้ก่อนทุกคนเพื่อทรัพย์สินและชีวิตของเรา ออกมาเพื่อนเดี๋ยวเราจะยิงดักเลยโอ้โหนี่ไงมีคนสังหารละระเบิดสูตรไปเดี๋ยวเราจะใช้แบบ ไอ คิว เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะทุกคนปุ๊บเต้น นี่ไงไฮไลท์ <laughs> ได้ไฮไลท์มาหนึ่งช็อตอุ๊นี่ไง น้องมือใหม่ยังไงขางก่อนแล้วก็ ออก แล้วก็ปาระเบิด แล้วก็เต้น อ้าว <laughs> ไม่ได้ทุกคนแป๊บนึงเอาใหม่เพื่อน เดี๋ยวเราจะปาระเบิด ปุ๊บ ไอ้บอแล้วก็เต้นนี่ไงอะไร <laughs> ทำเพื่ออะไรไม่รู้ทุกคนแต่มันสนุกไงทุกคน โดนแบบสายฟรี ไอ คิว เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะทุกคนมาก็ได้มาน่าจะสิบหกคิวแล้วทุกคนถ้าเกิดเขาไม่ซุปกันนะเดี๋ยวเราไปดูก่อนโอเคสิบห้าแล้วก็ตรงนี้เป็นสิบหก นี่เรียบร้อยทุกคนได้มาสิบหกคิวกับคนที่เหลืออีกยี่สิบเอ็ดคนทุกคนโอเคถือว่าเรายังมีโอกาสที่จะไปชนะอยู่ทุกคน <laughs> มีโอกาสแบบชัยชนะสิทุกคนไม่ใช่ไปชนะ ด้านหน้าเรารู้สึกว่าจะมีสงครามการโจมตีกันเกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะ นี่ไงไปหลอยเลยละกันหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้เราใช้มีดละกันน้องมือใหม่โอเคหนึ่ง มาไม่ออกเอ้ยแล้วเขาจะใช้มีดกับเรา มาเพื่อน เดี๋ยวเราจะ ง้างก่อนออกไม่โดน หนึ่งหัว สองหัวโอเค เหมือนเขาจะเล่นกับเราด้วยทุกคนเราแบบใช้มีดกับเขาแล้วเขาก็ปากลับมา แต่ก็พลาดไปนะทุกคนว่ามีดมันปาโคตรยากเลยใครแบบที่ปาโดนแต่หัวแบบทุกรอบก็มันก็เกินไปนั่นน่ะผมมีแต่ปาฟุกได้นะถ้าเกิดโดนหัวทุกคนโดนตัวคือยังยากเลยทุกคนเอาอะไรไปโดนหัวใช่ไหมมาเดี๋ยวเราจะลงไปดู airdrop ตรงนี้ละกันเผื่อมันจะมีแบบศัตรูไอ้นั่นไงแล้วทำไมมันถึงหาย โหไม่โดน มาคนอะไรปามีดโดนทุกรอบ โหวิ่งลงไปแล้วว่ะ นี่ไงลากหัวเป็นวัยรุ่น เอฟ เอฟ ทุกคนสิบเก้า kill แล้วถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็น่าจะ ได้ตำแหน่งที่เรา จองไว้มานะคือยี่สิบ kill จะแพ้หรือชนะไม่เป็นไรขอยี่สิบ kill ก่อนทุกคนเพื่อเป็นสักเกียรติพยานของสายฟรีนะทุกคนที่มีปักธง <laughs> แต่อาจจะไม่ได้ปักบ่อยนะทุกคนเพราะขี้เกียจปักนะทุกคนมาเรากลัวโดนหลอยแหละไม่ใช่อะไรทุกคน นี่ไงหนึ่ง เพื่อนเขามีอีกข้างในทุกคนในบ้านไม่ใช่บ้านสิในป้อมเออในป้อมนะทุกคนแล้วทุกคนรู้จักคำว่าป้อมไหมป้อมปราการไงทุกคนอย่าคิดไปไกลเด้อมาเดี๋ยวเราจะปาระเบิด ไอ คิว เก้าร้อยห้าสิบสี่ ปุ๊บเข้าไปยืนแอค นี่ไง <laughs> ได้มายี่สิบเอ็ด kill แล้วทุกคนก็ถือว่าภารกิจสำเร็จรุร่วงไปนะรู้แบบไม่ใช่รอเรือสิเออก็รู้ล่วงไปแล้วนะทุกคนจะตายหรือว่าจะอะไรก็ช่างมันละมาฟาร์มของเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าเอ้ยด้านหน้าเหมือนจะมีคน ไม่โดน นี่ไงอ้าว ก็ไว้ประมาณนี้ละกันนะทุกคนสำหรับการปลอมตัวเป็นไก่หรือว่าสายฟรีนะฮะภารกิจเราก็สำเร็จนะฮะทุกคนสำหรับการล่ายี่สิบ kill แล้วก็โดนแบบอะไรไม่รู้ยิงตายแบบโคตรงงอ่ะทุกคนว่าตายได้ไงสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อีกนะฮะก็อย่าลืมแบบทุกคลิปเลยนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะคลิปหน้าอยากให้ผมมาทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับผมไม่เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้ว
ตัดจบไม่ง่ายอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะ
ไปถุยเสลดออกก่อนไหมครับ
มันจะได้ไม่บินเหมือนช่องที่แล้วยังไงล่ะ ช่องเราเนะ่ะ ทำอะไรมันก็เสี่ยงไปหมดเลย แต่ลุงก็จะหน้าด้านทำต่อไปแหละนะ
จริงเหรอครับ
ไม่หรอกกูล้อเล่น เฮ้อ